เสียงแหบเสียงแห้ง
สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ หวัดดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนหลังหวยออกนะคะ
ครับผม
หัวแต่สิได้มาเว้า หัวแต่ฟื้น มื้อวานบ่ฟื้นจักคน ทั้งยิ้มทั้งแตงโม
ครับผม
ทีมงานเมื่อยล้าแอแลเนาะค่ะ ให้ว่าเสียงแม่ครูหัวแต่คืน
ครับ
มื้อวานบ่มีเลย มื้อคืนตอนออกคลิปเนาะ เสียงไคตอนลำได้ ให้ว่าเป็นหวัดลงคอค่ะแต่ว่าบ่แม่นไข้
ครับ
แต่ว่าเป็นหวัดลงคอ สิแม่นมันเมื่อยทางในแม่นเนาะ
ครับ
สามมื้อสามคืน
งานมันหลายมื้อครับผม
ถึงงานกลางเว็นแม่ครูก็ได้ร้องเพลงจั่งซี้
ครับผม
เสียงก็บ่มี เว้าแทนปู่ก็บ่มีเสียง มื้อวาน ผู้ใดมาหาปู่ก็บ่ได้ล่ะ มื้อวานเทิงเมื่อย
ครับ
ค่ะ เมื่อยหลาย ส่วนสิเก็บเต็นท์เก็บหยังแล้ว ไปเก็บอัน ทีมงานเราทีมงานนาคน้อยเนาะมื้อวานเพิ่นก็พากันไปกู้เต็นท์
อาครับผม
แล้วก็ไปเก็บเศษจังแป้นเอิดเติด
ครับผม
ดีอยู่ค่ะทีมงานเราก็
อืม
ถือว่าดีช่วยกันทุกคนเนาะค่ะ
ครับ
ให้ว่าเป็นจั่งบุญอยู่ดอก ลูกหลานปู่ตา แต่ว่าก็เลยมาถามข่าว FC นะคะ ว่าเป็นจั่งใดได้บ่หอปู่ลี970 แม่ครูถือป้ายแดงเห็นบ่แล่นแล่นออกมา
อันใด ครับผม ครับ
โอ๊ยปู่เอ้ยดลบันดาลจักอย่างจักแนวเฮ็ดอภินิหารเด้อแม่ครูว่า กะเทือนป้ายแดงแล่นออกมาล่ะบัดนี้หาใกล้มื้อบัดนี้ <coughs> บ่จักหางประทัด หางประทัดมันก็เข้าอยู่เนาะ
แม่นครับ
เลขแม่ครูมา7กับ2ปู่เลาก็เลยบอกว่างอกถ้าเบิ่งเด้อหางประทัดมี7ให้ดึงใส่กันเด้อมี7แท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ออกแท้มันก็904กับ57แม่นบ่
ครับ
แต่เราต้องได้ดึงขึ้น90แม่ครูก็ปากบอนเด้907นั่นเด้หอปู่ลีว่าซั่นว่า
อา
แต่ว่าหั้นบ่ซื้อไว้เราบ่ได้ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้
ครับ
นี่ค่ะซื้อไว้ก็ได้อยู่แต่บ่ได้สมเรามักนะ
บ่สมนำเนาะครับ
โอ๊ยบ่สมบ่สม
ครับ
งวดวันที่1จั่งใดก็ได้ใหม่เด้อปู่นี่
ครับถือ มันแม่ครูถือบ่หลายดอก
เอาเบิ่ง
100 ใบเนาะ เออ <laughs> ครับ
แม่นฝากไปเอาหม้ องได้เขาบ่หักนะ
ครับผม
อันนี้ไว้ถ้าโชว์ให้ FC เบิ่ง
ครับ
เฮ็ดแตงโม
07 นั่นน่ะ แตงโมเบิ่งแหน่ เออ 07
นี่เด้อโอ้ <laughs> ได้อยู่แต่ว่า70หลายหลายเยี่ยม
ครับ
บ่ทันได้เบิ่งอีกเมียหลายมื้อวาน
70 หลาย
เออ 70
นำน้องวันนำน้องวันก็มีแต่ 70
เออมี7ผู้ใดไปเอา07นั่นแม่ครูเอาหมดติว่าซั่น
<laughs>
ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าเป็นจั่งบุญอยู่ดอกนะคะปู่ก็ให้สมเหตุสมผลอยู่แต่แม่ครูบ่ได้เน้นอันตัวเน้นน่ะเน้น16กับ 19 16 19ไปเอายอดสัตว์พู้นเด้อันยอด19ปู่ว่านะ
ครับผม ครับ แม่นครับ แม่นครับ
บ่คิดจักเม็ดติว่าหอปู่ลี970 มาคือขี้ร้ายแท้
บุญหอเลาติ <chuckles> ชูป้ายก็ชู
ค่ะ
โอ้จั่งแม่นเนาะอันนี้ก็ถือว่าบุญขนาดแม่ครูเฮ็ดบุญใหญ่คักๆ
บ่ <chuckles> ครับผม
แทนที่สิได้หลายๆก็ได้พอหอมปากหอมคอค่ะเพราะว่าแล้วงาน
ครับ
แต่ว่า FC ก็บ่ต้องน้อยใจเด้อค่ะเด้อแม่ครูลงในกลุ่มให้อยู่หาแม่ครูลงเป็นเลข3ตัว970นั่นแหม
ครับผม
ปู่เททองก็70ได้เยี่ยมก็ขี้ร้ายอยู่เดะเรา
แม่นครับผม
ฉายาปู่เททองปู่ทำพะเนียงอยู่วัดนั่นแหมงานสำคัญเพิ่นเนาะ
70 ครับ
แล้วทีนี้ก็ได้ทีมงานเราก็มีผู้ใดผู้บ่คือเก่า
แม่นครับผม
บ่มัก ไปมักตัวอื่นพู้นตัวใดบ่ออกเอาทุ่มเอาว่าซั่น
<chuckles>
หัวน้ำปลาร้าก็เอา15ก็เอา
ครับ
ค่ะให้ว่าอิหยังก็ หางประทัดก็เอา57
ทะเบียนรถของคุณชาติสุดท้ายเข้าตรงๆเนาะ
ป๊าดคือโพดคือเกินอันรถทะเบียนรถอันคุณสาสุดท้าย3ตัวตรง
ครับ 3 ตัวตรง
3ตัวแต่ว่าเราได้โต๊ด
แม่น
ค่ะ
อิหยังก็6
43
365
ครับ 4365 ครับ
แม่ครูซื้อ65 365มันออก 563แม่นไหม
ผมยังคิดว่าแม่ครู คิดว่าแม่ครูสิถูก 3 ไอ้ 3 เข้า 3 ตัวอยู่เดะ
จั่งใดจั่งลืมกะด้อกะเดี้ย
เอ อ
แม่ครูลืมซื้อเลข3ตัวไปซื้อ6556 7557
ครับ ซื้อ 65 หลาย
ป๊าดหั้นแม่นออก
65 65ก็ซื้อแตงโมก็ซื้อ
หั้นแม่นออกซุมนี้มา10ล้าน <laughs> บัดนี้เลยเป็นล้านแตกซื่อๆเนาะค่ะแต่ว่าก็ปู่เลาก็สิให้อยู่ดอก
ครับ <chuckles> อืม ครับ เออ
ค่ะ
เลาเห็นเมื่อยแล้วเลาให้พักซะก่อน
อืม
<laughs> วันที่1เนาะค่ะวันที่ 1จั่งว่ากันใหม่เพราะว่าปู่มีโครงการสิให้แม่ครูทำความสะอาดวัดหลายอย่างเทิงสิได้เฮ็ดกุฏิพระใหม่ทางนั้นมันเป็นด้านนั้นพระเพิ่นไปอยู่เราบ่ทันจัดระเบียบเนาะ
ครับ อื ม แม่นครับ
แล้วก็สิเฮ็ดพระใหญ่บัดนี้เราสิสร้างพระใหญ่มันจั่งบ่ขวางเพิ่นเราต้องรื้อตัวเก่าออกแล้วสิได้มาเฮ็ดทางพี้เทิงห้องน้ำห้องใน
ครับ <clears throat> ครับ
ใช้งบหลายปู่ว่าเดือนมีนานี่ล่ะปู่สิให้วางศิลาฤกษ์วางจั่งใดเงินบ่มีถูกเลขก็พอปานนี้หั้นแหล้ว
<chuckles> ถูกเลขก็บ่นั่นเดะ
เลาว่าก็คือเลาสิให้จัดว่าหั้นล่ะกุมภาแม่ครูว่าจัดจั่งใดก็จัดบ่ได้แม่ครูบ่มีเงินเฮ็ดจั่งใดก็บ่มีเงินเทิงติดหนี้อยู่แม่ครูว่าปู่เลยว่าบ่มีจั่งใดพ่อสิให้อยู่เลาว่า
ครับ
งวดนี้ก็สิวางศิลาฤกษ์บ่มีบ่ให้ก็บ่ได้คือเก่า
<chuckles> ครับผม
เลาก็ว่าสิให้ว่าซั้นเลาว่าวันที่1จั่งรอติดตามเด้อค่ะเด้อช่วงสุดท้ายล่ะเราฟังหลายเราสับสนหลาย
ครับ ครับ
ถ้าฟังปู่มื้อสุดท้ายซะเนาะ
อืม ครับผม
มันจั่งสิได้แข็งเค็งๆโลดผู้ใดก็รอแต่โค้งสุดท้ายเป็นจั่งใดบัดนี้โค้งสุดท้ายปู่ <laughs> อันแรกๆก็ได้แล้ว
<chuckles> ครับ เลาให้แต่ทีแรกแล้ว
เนาะค่ะ เรียกเลาว่าเข้าแล้วรถแดงปู่สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ071 170เราก็เอาไปแห่พระแม่นบ่เอี้ยมไปแห่
ครับ
ค่ะ
สัตว์แล้วบัดนี้รถมายกก็มี07อันอิหยังก็107รึ
1
ค่ะ
710นั่นล่ะ
ครับผม
แล้วก็มี 1916จั่งซี้
70 ค่ะ 70 ทางหน้าแม่ครู
70แม่นตัวทางหน้า70เราบ่ได้เองถือว่าบุญเราบ่ได้เนาะแตงโม
<chuckles>
ปู่
บ่
เว้าไปก็ยังเหลือ
จ้ะ
บ่ตามที่จริงเห็นแม่ครูชูป้ายเฮ็ดหยังขึ้น
ใจ
มันเอาป้ายมาชูมันน่าสิได้
มันบ่น่าสิพลาดเนาะ
ครับ เทิงพ่อสมคิดก็ชูเนาะ โอ้
โอ้ถือแล่นไปแหมจักคือจั่งใดฟ้อนอยู่ดีแล่นไปถือป้ายปู่แล่นออกมา
ค่ะ
ได้ก็ได้อยู่ มันบ่สมจั่งซี้นะครับ
เออได้บ่สมแหมได้บ่สมว่าเราสิได้
แม่นครับ
FC ก็สะออนตรงที่แม่ครูเอาไปแล่นเอาป้ายนี่แหละจ้ะโชว์ป้ายจ้ะ
เรา เออ ถือ เนาะตอนนั้นเนาะถือป้ายแดงเนาะโอ้
อืม
ค่ะเพราะว่า FC เบิ่งคลิปสะออนหลายว่าซั้นน่ะ
แล่นออกมา 970 970แล่นออกมา
ครับ
จั่งใดจั่งไปถือป้ายมาโชว์แต่เก่ารำอยู่ก็บ่โชว์จักเทื่อแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างเฮ็ดให้เราบ่ได้ เออจักแม่นอิหยังมาบังเพิ่นว่า
ส่ำ
ซื้อ 16
ส่ำเลาให้บนให้ล่างแล้วเอาบ่ได้ครับ
อืม
เอาบ่ได้
แม่น
เพราะว่า
เลขรถคุณชาติสุดท้ายเนี่ยเพิ่นเอารถมา
แม่นครับ
เนี่ยล่ะสามตัว
ครับ
น่าสิคิดได้นะถ่ายแล้วถ่ายอีก
ครับ <chuckles> ปู่ก็บอกว่าอยู่หน้ารถ อยู่หน้ารถอยู่นะ
เอออยู่หน้ารถนั่นล่ะ
อย่าลืมเด้ออยู่หน้ารถ
รถคันนี้นำโชคตั่วเลาก็ว่าอยู่พู้นน่ะหน้ารถก็เป็น117พู้นแหล้ว 17
เออ เออ เจ้า ของเพิ่นได้จักล้านบุนี่ <laughs>
<laughs> คุณชาติสุดท้ายเลาได้บ่บุ
เออ <chuckles>
โอ๊ยจั่งว่าเอามาจั่งว่าเลขออกงามแต่บ่มีปัญญาเอาเว้าง่ายง่าย
แม่นครับ
คือเราเห็นแนวอยู่แนวกินเราบ่มีปัญญาเอาน่ะ
อืม
เราเห็นเราเอาบ่ได้คือปู่ว่าได้ยินปานใดเลขพ่อก็เอาบ่ได้แม่นสิเห็นปานใดบางคนก็เอาบ่ได้บุญบ่ฮอดเลาว่าบุญบ่ฮอดแล้วก็บ่ทันถึงคิว
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นเราบ่เฮ็ดบุญเดะเฮ็ดปานหยังปลาหำก็เฮ็ดปานหยังปลาหำก็ได้แด่
<chuckles>
<laughs> ยิ้มก็คือกัน
ครับ ก็ได้แหน่ครับ
ค่ะได้แด่ทุกคนแต่ว่ามันบ่สมหั้นนะ
ครับ บ่สมครับ
ของแม่ครูก็บ่สมแฮ่งขี้ร้ายหลาย
<chuckles>
แทนที่สิได้บ่เราบอกแต่ทีแรกแทนที่สิไปหยิบหลายๆใบอัน7007มีขายอยู่เดะทีแรก
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ไปหยิบอยู่70แล้วไปหยิบ19หลายอะนะแม่ครูย้านมันเอาบ่ได้
มื้อไป เบิ่งหมอลำกลอนประยุทธ์นั่น ประยุกต์นั่นก็เห็นอยู่ 70
เออ
แฮ่งบ่เอา <chuckles>
<laughs>
เอาก็บ่มัน 07 บ่มี
เออเห็นปานหยัง
ครับ เห็น
พวกส่วนมากมี70หลาย
ครับ
07สิน้อย
อืม
เพราะแม่ครูซื้อเต็มอาญะอยู่100 200 7 70น่ะเพราะมันบ่เต็มเดะเลข70มันมีขายแม่นบ่
ครับผม ครับ
แม่ครูก็ดึงเอาดึงเอาแต่ว่า19มันมีน้อยบาดนี้
ครับ
19 16ก็น้อยแฮ่งคือหลายเดะบัดมันอึดหลายเลยคือ
<chuckles>
97บัด70หลายๆบัดผ่าน
แม่น
เออผ่านจั่งใดก็เอาใหม่
7 ครับผม
จั่งใดก็ให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ให้เป็นแนวทาง16 19
ครับ
<chuckles>
กับทะเบียนรถม้าแดงแหน่เพราะว่า
ก็มาเออมาแดงเนี่ย
ครับผม
ว่าหั้นยิ้มทายทันบ่บุนี่งูแล่นขึ้นหน้ารถ
ทันอยู่ครับผม แม่นครับ มาเล่นอยู่หน้ารถ
แล่นขึ้นหน้ารถแดงแหม
อยู่รั้ว ชูคอแล้วไปมาประมาณ
เด้อ
30 นาทีก็ค่อยต่ำลงมาก็ขึ้นล้อรถแล้วก็หน้ารถเลยครับ
มื้อนี้ มื้อนี้วนเด้วน
ครับ
บ้านเลขที่570ก็อย่าลืม
ครับ
ค่ะ
570รถปู่ 2071อย่าลืมเด้อค่ะงานแล้ว
อืม ครับผม บ่ดีแล้ว บ่แน่ล่ะครับเที่ยวไปเที่ยวฝั่งโขง
เพิ่นมาส่ง แม่นเอามีฟังโขงติบ่นี่
แม่นครับ วันพุธครับ
ป๊าดบ้านเลขที่เท่านั้นแหละ570กับ701เท่านั้นแหละ
ครับ สาธุ ๆ ครับผม
70ฟังด้วย701 071ก็บ่
<laughs>
<laughs> หาโชคหมานสู่ผู้สู่คนัค่ะสาธุสาธุค่ะ
ครับ คร บผม แสดงความดีใจกับแม่ครูเนาะครับ ถูก 100 ใบนั่นล่ะลอตเตอรี่เนาะ
ค่ะ แม่น แม่น
ครับผม
ไปขึ้นนั่นหม้องได้หลายๆเพิ่นว่า <laughs>
ครับผม <laughs> ครับ FC ก็สู้ต่อไปครับ เดี๋ยวก็ได้
ค่ะสู้ๆๆๆเด้อค่ะเด้อ
ครับให้อยู่เราเห็นอยู่ เราแฮ่งเอาบ่ได้
เออ
<laughs> ครับผม
ปู่ให้เราอยู่ดอก
ครับ
เอาได้เท่าที่เอาได้
คือว่า FC ระยองถูกเบิดทุกคนติ <laughs>
เออถือว่าบัดที่แรกเพิ่นสิอยู่แต่ว่าเพิ่นเลยลูกเพิ่นโทรมาก็เลยได้กลับ
ครับ เออ ดีใจนำ FC ครับผม ครับนี่นะครับอีกเป็นทะเบียนรถที่คุณสาธุไทยนะครับ ปู่บอกว่าสิออกที่หน้ารถนะครับก็ไม่รีครับ365นะครับมันครับผม ครับ ครับสัมปูประท่านโชคบนล่างเนาะครับ365นะครับที่ คุณสาธุไทยนะครับเพิ่นนำมาให้ปู่นะครับผมปู่บอกว่ารถคันนี้สินำโชคมาให้ว่าซั่นว่าแม่นอีหลี365นะครับเนาะ ครับผม มื้อเช้านี้ครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับก็มี ครับพญางูเขียวนะครับมาขึ้นหน้ารถมาแดงนะครับ งูเขียวสงสัยโตเก่าอยู่วัดสาธุนุบลล่ะสงสัยบุญแล้วมาส่ง ข่าวนะครับให้โชคนะครับ ครับอยู่ที่แรกอยู่หัวเด่นหัวนะครับเด่นสู้ข้อถามนั่นถามนี่ก็ สู้ข้อโยกไปโยกมาครับประมาณ30นาทีครับเลียนลงมานะครับค่อยๆมา
เนี่ยละยิ้มก็มาตั้งด่านกับปูมานี่ยิ้ม
ครับค่อยๆคลานลงมานะครับเนาะก็ขึ้น
เอ้ย
หน้ารถนะครับเนาะหน้ารถปู ครับผมขึ้นหน้ารถปู
เอาโซกมาเด้อ
ทะเบียน2071นะครับเนาะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้หรือว่า ไปเที่ยวฝั่งโขงมื้อแลง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพญางูเขียวขึ้นนี่เด้ขึ้นทางหน้ารถปู
ค่ะขึ้นหน้ารถปู
ครับขึ้นหน้ามันอาจจะ20ก็ได้
ค่ะ
ครับหรือว่า71 70จังซี่ล่ะก็อย่าลืม
ค่ะก็เป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่ว่าแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกยิ้ม
แม่นครับ
ค่ะบางคนก็สิว่างมงายแต่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
ครับ ความเชื่อของไผของมันครับการศรัทธามันก็ศรัทธาไปศรัทธามันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาบังคับกันบ่ได้ครับผมแม่ครูว่าค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้16 19ว่าซั่น
ค่ะ
16นี่ก็อย่าลืม60 19ก็อย่าลืม90เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับกับมาแดงนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ไปฮอดฝั่งโขงพุ่นล่ะหรือว่าก้อยเด็กก็ไปได้นะครับเนาะโชคๆมันๆลำๆรวยๆกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ